นักสำรวจใต้ทะเลค้นพบซากเรือขนส่งสัญชาติญี่ปุ่น ซึ่งบรรทุกทหารออสเตรเลียและพลเรือน 1,000 คน หลังจากถูกโจมตีจนอับปางในน่านน้ำฟิลิปปินส์ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เรือของญี่ปุ่นลำนี้มีชื่อว่ามอนเตวิดิโอมารุ อับปางลงในเดือนกรกฎาคมปี 1942 การอับปางของเรือญี่ปุ่นครั้งนั้นเป็นภัยพิบัติทางทะเลที่ร้ายแรงที่สุดของออสเตรเลีย ซึ่งถูกตอร์ปิโดสหรัฐโจมตี โดยหารู้ไม่ว่าเรือลำนี้บรรทุกนักโทษที่ถูกต้อนเกณฑ์มาจากปาปัวนิวกินี ประเมินว่ามีชาวออสเตรเลียประมาณ 979 คนเสียชีวิต รวมทั้งทหารเรือนอร์เวย์ 33 นาย ลูกเรือและทหารคุ้มกันสัญชาติญี่ปุ่น 20 นาย มูลนิธิไซเลนเวิลด์ องค์กรเอกชนด้านโบราณคดีใต้น้ำของออสเตรเลีย ได้เริ่มภารกิจค้นหาซากเรือลำนี้ ร่วมกับบริษัทสำรวจใต้ทะเลของเนเธอร์แลนด์ นักสำรวจใต้ทะเลใช้ยานยนต์ไร้คนขับใต้น้ำ สำรวจพบพิกัดของซากเรือมอนเตวิดิโอมารุได้ที่ความลึก 4,000 เมตร ซึ่งลึกกว่าจุดที่พบซากเรือไททานิก โรเจอร์เทนเนอร์ กัปตันทีมค้นหาบอกว่านี่คือหลุมฝังศพของสงคราม